ไปใส่ <laughs> ออกของเขาบ่ได้แล้ว
มันไม่ได้อะ มันต้องไปนั่ง
บรรยากาศของไร่ อ้าว แล้วเข้ามานี้แล้วเราออกไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ต้องมาถ่ายรูปเลย
อ๋อ มันเป็นที่ถ่ายรูป
ที่ถ่ายรูป
มีคาเฟ่ฮะ
มองไปมันเป็นนั่นมันภาพวาดอะ
เหรอ
ไม่ใช่
มันสวยอะ
ไหนถ่ายดูสิ
มันภาพวาดเลย มันติดวงลอยนั่นกัน
อ๋อ เด็ก
โอ้ยมองเห็นต้นแอปเปิ้ลด้วยเอาหันมาสวยๆ
ๆโอ้ย สวยว่ะ
สวยอะ
สวยสวย
ท้องฟ้านี่ก็สวยเนาะ
ใหม่ๆก็อย่างเงี้ยสวย เราต้องมาตอนเขาทำแรก
ก้อนเมฆเป็นชั้น
มีสะพานนำเนาะ
ๆแมน
มีสะพานเนาะ
บรรยากาศสวยมาก
เดินที่สะพาน
นี่ พาชมไร่กิจรุ่งเรืองอะรุ่งเรืองกิจ
โอ้ต้นนี้น่าเอาไปปลูกเลย
นี่ ฮะ นี่ไงต้นกันยุงไง
กันยม
สวยดีค่าเข้าคนละ40 บาท แล้วก็มาแลกเครื่องดื่มได้ นี่ค่ะบรรยากาศดีมากเลย นี่เด็กใส่สีแดงมาแบบ
ยีราฟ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 
ไร่รุ่งเรืองกิจจา
คนกินไม่ใช่กินคน
นี่ไงเห็นต้นไม้กิน
คนกิน
ต้นไม้กันยุง
ต้นไม้
เขาเรียกต้นไม้กันยุง
ถ้าน้ำกินคนก็
สวย
ถือเล่มเลยถือเล่มนี้ สวยเนาะ
บรรยากาศดีด้วย
สีทองฟ้า
ค่าเข้าคนละ40 บาท
บ๊ายบายทุกคนทุกคน
หืม
บ๊ายบายบ้าน
โอ้ปิดแล้ว จะปิดบ้านแล้วเหรอ <laughs> ไปไปไป
ยีราฟ
<laughs>
ยีราฟ
ไม่ใช่ยีราฟเหรอ
มันคือ
ไดโนซอร์ ไดโนซอรัส เราก็จะมาชมสวนโอ้ย สีชุด สีชุดกับสีดอกไม้นี่
แม่ไปนั่งให้เลยหนูถ่ายให้แม่ไปนั่งถ่ายให้ไป
<laughs>
มันสวยๆนะ
อืม เออสวย
เอามาน่ะกระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปกินกาแฟกัน เพราะว่า ค่าเข้า40 บาท มีส่วนลด ค่ากาแฟ30 บาท สวยมากเลย ที่มุกดาหารนะคะ ไร่ รุ่งเรืองกิจจา ถึงแล้วไร่สตรอเบอรี่ บรรยากาศจะดีมากๆเลยวันนี้ เพราะว่าไม่ร้อน แขกฝรั่ง ใช่เหรอ มีไร่สตรอเบอรี่ด้วย มันจะมีลูกหรือเปล่า มันยังไม่นั่น แต่ไร่ก็ไม่ใหญ่เนาะเล็กนิดเดียว ทำไมเราไม่มีคอมเมนต์เลย <chuckles> มีคนดูหลายคนอยู่นะ แต่ไม่มีคอมเมนต์ขึ้น อันนี้ต้นกันยุง
ต้นกันยุงก็สวย
สวนกันยุง
ทางเข้าไร่ดอกไม้ชมบอลลูน
อ๋อข้างล่างก็มีที่พักด้วย
ใช่เขายังไม่ถึงเขามีบอลลูน
มีที่พักด้วย เดี๋ยวเราไปเข้ากับร้านกาแฟตรงนู้นดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
เขาไปถ่ายบอลลูนกันโน่น
ไหน
โน่น
อ้าว มีข้างล่างอีกเหรอ เรานึกว่ามีแค่นี้
โน่นตามตะวันก็อยู่โน่น
บรรยากาศดีมากเลย แต่ไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลยนะเนี่ย หรือว่าเรากดอะไรผิดก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ค่อยจะได้ไลฟ์สดอยู่ด้วย นี่ค่ะ ชมบรรยากาศสวยๆนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย วันนี้ก็อากาศหนาวๆเนาะ เลยพามาชมสวนดอกไม้กันค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ US ขึ้นไหมขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นค่ะ จำลอง ทีคาโพ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน โอ้ยมีไร่ทานตะวันด้วย นี่มีไร่ดอกไม้ด้วย นี่ค่ะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ที่ไร่รุ่งเรืองกิจจาค่ะ มุกดาหารนะคะ อำเภอดอนตาลค่ะ สวยมากเลยไร่น่าจะเพิ่งเปิด อุ๊ย <laughs> ถ่ายรูปให้ลุงด้วย <laughs> มีบ้านพักด้วย <laughs> เป็นสวนดอกไม้ค่ะ และร้านกาแฟแล้วก็มีที่พักด้วย
ว้าย
<laughs> เออ ไปดูสวนดอกไม้
มันหมดยุคฮาโลวีนแล้ว
ไม่
อืม
ดูมัน มาทางนี้มา
ป้ายอะป้าย
ทางนี้มาดู
เอาไปไปไป แม่ยังถ่ายรูปอยู่ <laughs> ข้างบน <laughs> อ๋อเคยไปแล้ว ขอให้สนุกนะครับค่ะขอบคุณนะคะ ลมแรงค่ะ ลมแรงมากๆเลย อากาศเริ่มจะเย็นลงด้วยวันนี้ วันหยุดด้วยก็เลย พากันมาเที่ยว มาตามรีวิว <laughs> มาตามรีวิว สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามช่องหัวฟูนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้สวนดอกไม้ก็จะเริ่มโรยแล้วแหละ เริ่มโรยเริ่มออกดอกไม่ใช่เริ่มโรยเนาะ <laughs> โอ้ยลุงก็ <laughs> ลุงก็เกินไป <laughs> ดูหลานดูหลาน <laughs>
โอ้ยไม่เข้า
อะไรไม่เข้าพวกคือลุงนะ <laughs> โอ้มีบ้านพักแค่สี่หลังเขายังไม่เปิด
สตรอเบอรี่เขายังไม่
สตรอเบอรี่ก็ยังไม่มี <laughs> ไปถ่ายบอลลูนอีกเหรอ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ มีแค่นี้ แต่ข้างบนจะสวยกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพัก นี่ค่ะบรรยากาศในสวน ฮะ ดอกสีม่วงเขาเรียกดอกอะไรวะอาสีดอกสีม่วงดอกอะไรเขาเรียกอ่ะ เราก็ไม่รู้จักดอกไม้ซะด้วย แต่ก็สวย เดี๋ยววันที่15ก็จะเปิดนะ ไร่อะไรอะไร่พาดทองอะไรนี่แหละเขาก็จะเปิดวันที่15อุ้ยลมแรงมากเลยดูดิ สวย ใช่ค่ะ สวยมากเลย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เออ ลมแรง
เออมันเลยได้บรรยากาศ
อืม ลมแรง ไม่ร้อนเลยวันนี้โอ้ดีมากเลยที่มา บรรยากาศดีมากเลย
เอามาถ่ายรูป
เด็กๆก็จะใส่เสื้อสีแดงแบบชัดเจนเลย <laughs> ไม่รู้เด็กหรือผู้ใหญ่สนุกกว่ากัน <laughs> ดูลุงสนุกกว่าหลานอีก <laughs> โอ้ยเสียงเพลงไปไกลๆก่อน นิดเดียวก็ติดเพลง โอ้โห ลมแรงมาก ตอนเรามามันยังไม่มีลมนะ ลมมาโอ้โห ดูนี่ สวยมากเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับลุงอีกแล้วคนนั้น
<laughs>